ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนจะเลือกซื้อประกันราคาถูกแบบระบุผู้ขับขี่ค่ะ มีหลายคนเลือกที่จะซื้อประกันแบบระบุผู้ขับขี่ เพราะคิดว่าราคาถูกประหยัด แต่หากคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ อย่าเลือกทำประกันแบบระบุผู้ขับขี่ เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว เราเป็นฝ่ายผิด และบุคคลที่ขับขี่ไม่ใช่ผู้ที่ระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์จะต้องรับผิดชอบค่าความเสียหายในกรณีซ่อมรถเราเอง หกพัน บาทแรกค่ะ และถ้ามีการต้องชดเชยค่าเสียหาย ซ่อมทรัพย์สินให้กับคู่กรณี ก็จะต้องรับผิดชอบส่วนแรก สองพัน บาทแรกเช่นกันค่ะ รวมเป็น แปดพัน บาทค่ะ ตัดสินใจให้ดีก่อนเลือกซื้อประกันนะคะ ถ้าให้ดีหามืออาชีพแนะนำด้วยจะยิ่งดีค่ะ ครูพี่เอ๋นิภาพร ทีมอาจารย์แดงค่ะ